นี่นะนี่นี่นะนี่นี่
นี่เดี๋ยวก็มือหักหรอก
มือฉันหักเธอก็รักษาฉันได้ แต่ถ้าฉันทำร้ายเธอทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมนะ
นายไม่อยากให้ฉันเจ็บ เลยทำร้ายตัวเองงั้นเหรอโธ่ นายนี่มันทึ่มจริงๆ
เธอก็กินถั่วแดงเข้าไปเหรอ
ฉันเต็มใจเอง
แล้วเธอจูบฉันทำไม
ก็ฉันชอบนายไง นายก็ชอบฉันไม่ใช่เหรอ
ฉันพูดตอนไหนว่าชอบเธอ
ที่ร้านลุงหยวน นายพูดกับจิ้นเวยอาชีบอกฉันหมดแล้วล่ะ
อาชีพูดมั่วๆอีกแล้ว
ฮะ
โถ่เอ้ย
อ้าว
โอ้รถ QE86 สวยจังเลยนะรถในฝันฉันเลย
อาเลียนนายชอบรถ
ฮะ
QE มากขนาดนั้นเลยเหรอ ตาแหลมนะเนี่ย
แน่นอนสิ QE สวยขนาดเนี้ยผู้ชายมีรสนิยมก็ชอบกันทั้งนั้นน่ะ
อาเลียน
อ้าวอาชี
นี่นายชอบคิวอีเหรอเนี่ย เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
โถ่เอ้ยฉันหมายถึงรถตั้งหาก
แล้วที่นายบอกว่าเซเลนเดอร์เป็นคู่ใจล่ะ
ก็ใช่ไงรถ QE86 ออกแบบตัวถัง slender มากไม่เปลืองน้ำมันเหยียบนิดเดียวก็พุ่งแรงรถดีๆแบบนี้ต้องเป็นคู่ใจที่ดีแน่
เอ้ย โอ้ย โอ้ย ขึ้นมันขึ้น
นี่อาชีเข้าใจผิดฉันไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันเกี่ยวสิฉันไม่ดีเองที่ทำให้อาชีเข้าใจผิดฉันยอมแพ้ฉันยอมแพ้
อ้าวเฮ้ยเธอเป็นใครฮะแกทำอะไรแกฉวยโอกาสตอนอามินไม่อยู่พาผู้หญิงที่ไหนเข้าบ้านเนี่ยฮะ
แม่ ฮะ เฮ้ยแม่แม่เอาอีกแล้วนะแม่ออกไปเถอะไป
นี่หลอน อย่าคิดจะแยกลูกชายกับลูกสะใภ้จากกันนะพวกเขารักกันมั่นคงไต้ฝุ่นยังเอาไม่อยู่เลยเธอรีบไสหัวไปแล้ววันหลังห้ามมาเหยียบบ้านนี้
เฮ้ยนี่แม่
ได้
เอง
โธ่อย่าพูดเสียงดังกันแบบนี้สิ
ฉันผิดเองฉันไปเองฉันไปเอง
รีบไปซะวันหลังอย่ามาอีกนะ
คิวอี เฮ้ยอะไรกันเนี่ยบ้ากันไปใหญ่แล้ว
神從未凝視過，這世界黑暗太多，天天不安，只有一片亂和撞，人人無力。